สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้ 10 มิถุนายน 65 2 ทุ่มเศษๆครับ 2 กลุ่มนี้รับเงิน 15 มิถุนายน 65 ครับ 2 กลุ่ม มีกลุ่มไหนบ้างครับ ก็กลุ่มที่ 1 อสมครับรับค่าป่วยการอสม 1,000 บาทเป็นค่าป่วยการของเดือนพฤษภาคมครับโอนเข้าบัญชี 15 มิถุนายน 65 นะครับ หักชกสอสม 300 นะครับ เพื่อช่วยทายาทสมาชิกเสียชีวิต 600 คน ก็หักวันที่ 15 มิถุนายนใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆหักมากกว่า 300 ใครไม่ค้างจ่ายเลยหัก 300 นะครับเฉพาะอสมที่เป็นสมาชิกนะครับ ใครไม่ได้เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยก็รับเต็มไป 1,000 ครับอ้าวนี่คือกลุ่มที่ 1 รับเงินวันที่ 15 มิถุนายน 65 ครับ กลุ่มที่ 2 ครับผู้สูงอายุครับเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะมีเงินเข้าบัตรนะครับ100 บาทกับ50 บาท ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ มีวงเงินรูดซื้อสินค้าทุกวันที่ 1 300 บาท 15 มิถุนายนเงินเข้า 100 เป็นเงินช่วยผู้สูงอายุนะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ 1 200 วันที่ 15 มิถุนายนมีเงินเข้าบัตร50 บาทวงเงิน100 บาท50 บาทนี้กดเงินสดได้นะครับ ไอ้ที่เข้า50นี่ กดไม่ได้ก็ต้องเอาไว้รวมกับเดือนหน้าหรือรวมกับเงินที่ยกยอดมาจากเดือนก่อน นะครับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ15 มิถุนายนได้รับเงินนี้ มีใครบ้างได้รับครับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับก็ ผู้ที่จะได้เงินอย่างแน่นอนก็คือผู้ที่เคยได้เดือนก่อนๆหน้านี้มาแล้ว ผู้ที่เคยได้เดือนก่อนๆหน้านี้มาแล้วจะเป็นผู้ได้เงินนี้นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่จะได้เงินครั้งแรกก็คือยังไม่ได้รับเงินชนิดนี้มาก่อน50 บาท100 บาทเนี่ยไม่เคยได้มาก่อน ก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อายุครบ60 ปีบริบูรณ์ในเดือนมีนาคม 65 จะได้วันที่15 มิถุนายนเป็นเดือนแรก เพราะ15 มิถุนายนเนี่ยเขาจ่ายเงินของเดือนเมษา จ่ายเงินสูงอายุ50 บาท100 บาทของเดือนเมษานะครับ15 มิถุนายนนี่ เพราะนั้นใครที่อายุครบ60 ปีในเดือนมีนามีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนแรกก็คือเงินของเดือนเมษา65มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ก็ ผู้ได้รับครั้งแรกคือผู้อายุครบ60 ปีเดือนมีนาคม65มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับได้รับครั้งแรกนะครับ ส่วนผู้สูงอายุเหมือนกัน แม้จะ60 ปีแล้วและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะยังไม่ได้รับก็คือผู้อายุ60 ปีหลังเดือนมีนาก็คือผู้อายุ60 ปี ในเดือนเมษายน65พฤษภาคม65มิถุนายน65กลุ่มนี้ยังไม่ได้รับเพราะว่าวันที่15มิถุนายนเนี่ยเขาจ่ายเงินของเดือนเมษาแต่กลุ่มนี้กลุ่มที่อายุครบ60 ปีเดือนเมษานี่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินครั้งแรกก็คือเงินของเดือนพฤษภา นะครับกลุ่มที่อายุครบ60 ปีในเดือนพฤษภาจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสูงอายุเดือนแรกก็คือเงินของเดือนมิถุนา ส่วนกลุ่มที่อายุครบ60 ปีในเดือนมิถุนายน65จะมีสิทธิ์ได้รับเงินสูงอายุ50 บาท100 บาทเข้าบัตรเดือนแรกก็คือเงินสูงอายุของเดือนกรกฎาคมซึ่ง ผู้ที่อายุครบ60 ปีในเดือนเมษาพฤษภามิถุนา จึงยังไม่ได้รับวันที่15 มิถุนาเพราะวันที่15 มิถุนายนนี้เขาจ่ายเงิน100 บาท50 บาท จ่ายเงินสูงอายุของเดือนเมษาจึงยังไม่ได้รับนะครับผู้ อายุครบ60 ปีเมษา65พฤษภา65มิถุนายน65จะได้รับในรอบต่อๆไปเดือนต่อๆไปโน่นแหละครับเมื่อถึงรอบที่ได้รับเดือนแรกจึงจะได้รับนะครับ ทั้งหมดคือ2กลุ่มที่ได้รับเงิน15 มิถุนายน65ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ